จะไปต่อนะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่งงกดหนึ่งครับ ถ้างงกดสองครับ <laughs> ถ้าไม่งงกดหนึ่งถ้างงกดสองครับ ไม่งงค่ะ อ่า อ่า พี่หน่อยบอกไม่กดหนึ่งนะ ไม่งงนะครับ ไม่งง พี่แฮงพี่แฮงพี่พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ โทษทีผมจะได้เรียกถูกรบกวนพิมพ์ชื่อเล่นให้หน่อยนะครับพี่พี่เมียงบอกหนึ่งนะครับ ไม่งงนะครับผม อ่านะฮะ แต่เดี๋ยวโอ้โหเมื่อวานใครได้เรียนเรื่อง demand supply กับโค้ชโอมไป ข้อนี้ชิวๆเลยสบายๆนะครับ พี่เฮงเฮงอ่าพี่เฮงนะครับ สวัสดีพี่เฮงด้วยนะครับ โอ้ นะครับ ข้อหกนะครับ
เข้ามาได้เลยนะ
แนวกำแพงเมือง
โปรดำด้าแนะนำมา
สงสัยคนที่ฟังเมื่อวานยังไม่ตื่นกัน
มาดู
<laughs> โค้ชโอมมานะ สวัสดีโค้ชโอมด้วยนะครับ
เข้ามา
โอ้โห มีมีพอดีโค้ชโอมเข้ามาในห้อง มีพี่ๆท่านไหนเรียนโค้ชโอมเมื่อคืนบ้าง นอนตอนไหนกันครับ เมื่อคืนนี้ นอนตอนไหนกันครับ นอนตอนไหนกันครับ ยังไม่ตื่นกันเลยนะครับ ต้องต้องบอกโค้ชโอมนะ <laughs> เมื่อคืนโค้ชโอมว่าจะลงเที่ยงคืนนะ แต่ละโหไปตีหนึ่งครึ่งเลยพี่ๆน่ารักมากผมก็อยู่ในห้อง
สำหรับ
ที่ถามตอบกันอยู่กันแบบโอ้โหแน่นมากๆเพราะว่าอะไรครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าทุกคน สนใจ
โค้ชโอมสอนดีมากๆ
ราคาดีมากๆ
สอนเข้าใจง่ายเลย
ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ไหมครับ เสียงตบมือให้โค้ชโอมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้โค้ชโอมด้วยนะครับ
เทรดได้
สวัสดีพี่มัมมี่นะครับสวัสดีพี่ทุกคนเลยนะครับ
แล้วก็ใครอยากนะคะ ใครสนใจนะคะลองนะลอง
อ่ะ ข้อที่หกนะครับ
นะคะราคา
ผ่านไป
ข้อ
ถ้า
เข้ามาได้นะคะ
ถ้าพี่งงงสงสัยตรงไหนพิมพ์ถามมาได้เลยนะครับ
หรือแม้กระทั่งหน้าก็ได้นะ
เอ่อโค้ชวันครับ
ตอบโจทย์สำหรับคนเป็นฝ้าเป็นกระนะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่า นะครับ ข้อหกผ่านไปนะครับ ข้อหกผ่านไป ข้อที่เจ็ดครับ มีมีพี่ท่านไหนเตรียมสมุดปากกาจดไว้บ้าง <laughs> ของโค้ชวันห้าข้อมาต่อของผมอีกห้าข้อนะครับ จดไว้ห้าครบสิบข้อเลยนะครับ มีไหมฮะ มีไหมฮะ มีเมื่อวานโค้ชโอมบอกว่าถ้าเจอผมกับโค้ชวันเนี่ยไม่ต้องเตรียมสมุดปากกานะครับ เตรียมผู้ไว้เชียร์อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนบ่ายๆเอาไว้เชียร์นะครับ เอาไว้เชียร์ เดี๋ยวจะพากันไปแบบดูกราฟจริงๆเลยนะครับ ในการเทรดสั้นนะครับ สวัสดีพี่โอศูนย์แปดปุศูนย์แปดด้วยนะครับ อ่า นะครับ
นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสวัสดีนะคะคุณอะไร
เดี๋ยวกลับมาครับ เอาอะไรใส่ท้องก่อนบ่ายๆมาใหม่ครับ
เที่ยว
ได้เลยครับพี่เมงนะครับ ฝากฝากทานเผื่อด้วยนะครับพี่นะ
สวัสดี เวลาที่เรา
<laughs> ฝากทานเผื่อด้วยนะครับ ผมขอกาแฟก่อน
ได้เลย
สวัสดีพี่ มงโคโยด้วยนะครับ สวัสดีพี่เลิฟคิงดอมด้วยนะครับผม อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามพี่สไปดี้ด้วยนะครับ ซี เจ เนี่ยชื่อเท่มากๆเลยนะครับพี่ สวัสดีพี่บราวเบย์นะครับ มาตอนข้อที่เจ็ดครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดบอกว่าเราจะไม่ตัดสินใจนะครับ เราจะไม่ตัดสินนะครับเราจะไม่ตัดสิน
นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่มีคำแนะนำตัวอะไร
แท่งเทียน นะครับเราจะไม่ตัดสินแท่งเทียน
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะข้อสอบทางบ้านนะคะมาพูดคุยกันได้เลย
ที่ยังไม่จบเด็ดขาด อ่าไม่จบเด็ดขาดนะครับ ที่ยังไม่จบเด็ดขาดนะครับ
ค่ะคุณเฟิร์น
เราจะเอาแท่งเทียนปัจจุบันมาวิเคราะห์นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ แท่งที่เห็นปัจจุบันนะครับแท่งที่เห็น ปัจจุบัน แท่งที่เห็นปัจจุบันจะไม่นำมาวิเคราะห์นะครับ
นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่า คืออะไรนะครับสวัสดีพี่นุชด้วยนะครับผม
ได้
สวัสดีพี่ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับฝากเคาะจอเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อ่ะสวัสดีพี่
สอบถามเข้ามาได้เลย
เม็ด มัตซามัตเซ <laughs> อ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ
ใครสนใจสินค้าตัวไหน
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเพลงปลุกหน่อยปลุกหน่อยเช้าเช้านี้ต้องฟังเพลงแบบขยับขยับขึ้นมาหน่อยนะฮะ <coughs> อ่า ขอเพลงกันมาได้นะครับพี่ ถ้าผมเลือกเพลงมานี่พี่ๆจะรู้เลยนะครับว่า เราเกิดยุคไหนครับ
นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะที่มีคำแนะนำนะคะอยากจะบอกว่ามาร์คแดงราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
<laughs> ไอ้ ตื่นไหมฮะตื่นไหมครับผมเนี่ยตื่นไหมฮะ
ปกตินะมาร์คแดงของเราราคาสี่ร้อย
นะครับ อ่ะข้อที่เจ็ดคืออะไรเนี่ยเราจะไม่ตัดสินแท่งเทียนที่ยังไม่จบเด็ดขาดนะครับแท่งที่เห็นปัจจุบันเราจะไม่นำมาวิเคราะห์นะครับ
เข้ามาได้เลย
ในในการเทรดของเราเนี่ยนะครับเราจะดูที่ time frame เอช วัน เป็นหลักเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องหนึ่งแท่งเทียนเนี่ยจะใช้เวลาประดิษฐ์หนึ่งแท่งเทียนเนี่ยตั้งแต่ราคาเปิดยันราคาปิดครบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราถึงจะวิเคราะห์นะครับความหมายก็คือนะครับ เป็นแท่งเทียนนะครับเป็นแท่งเทียน ตึงแบบนี้นะครับ แบบนี้ในแท่งเทียนนี้เกิดเราจะใช้ใน time frame เอช วัน ใช่ไหมครับ time frame เอช วัน อ่าใน time frame เอช วัน
สอบถามเข้ามาได้เลยนะที่มีคำแนะนำตัวไหนนะคะมีใครสนใจสินค้าตัวไหนบ้างเลย
นะครับ เวลา นะครับสวัสดีพี่พี่ใจนะครับพี่ใจนะครับสวัสดีพี่ที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ
อ่ะสิบห้านาฬิกานะครับ จริงๆแล้วทางทีมโค้ชเราเนี่ยก็สอนแทบจะไปหมดหมดหมดอยู่แล้วนะแต่แต่ว่าถ้าเราได้สิบ
บ้านนะคะ
สิบ checklist นี้ไปไว้ในหนังสือของเรานะหรือว่าจดไว้อย่างนี้เราก็จะได้เอาไว้ทบทวนนะครับผม
สอบถามเข้ามาได้
อ่า และตอนนี้เนี่ยเวลา สิบห้านาฬิกา ยี่สิบเก้านาทีนะครับ สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบเก้านาทีนะครับ อ่ะแบบนี้ก็คือ เราจะไม่วิเคราะห์แท่งเทียนนี้
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดีให้คำแนะนำ
นะครับ พี่ๆตอบผมไม่ชื่นใจหน่อยได้ไหมตอบผมไม่ชื่นใจหน่อยได้ไหมครับว่าแท่งนี้ปิดอะไรครับแท่งนี้ปิดอะไรครับ แท่งนี้ปิดอะไรครับเราจะมาเช็คนะครับว่ามีคนใหม่อยู่หรือหรือหรือไม่นะฮะ Time Frame เอช วัน นะครับเปิดแล้วครับเปิดอยู่ที่
ยินดีคำแนะนำมีใครสนใจสินค้าตัวไหนก็
สิบห้านาฬิกานะครับ อ่าตอนนี้สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีแท่งนี้ปิดอะไรครับ
นะคะ เลย มัฟแดงตัวนี้นะคะเป็น
อ่าพี่หน่อยบอกปิดบนนะครับ
นะคะจากประเทศญี่ปุ่นนะคะตัวนี้ก็
แท่งนี้ปิดอะไรครับพี่ๆตอบให้ผมชื่นใจหน่อยครับ
ราคาตลาดได้ดีมากๆเลยนะคะ
อ่าพี่กอไผ่บอกยังไม่ปิดนะครับพี่ไก่บอกปิดบนนะครับอ่านะครับ
สอบถามเข้ามาได้เลย
พี่ใจใช่ไหมครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับถูกถูกต้องไหมครับพี่ปิดเขียวนะครับ
ยินดีให้คำแนะนำทุกกรณีเลย
อ่า อ่าโค้ชโอมบอกพี่เมงนะอย่ากินเยอะนะครับเดี๋ยวง่วง <laughs> สวัสดีพี่จอยด้วยนะครับอ่ะพี่ๆตอบให้ผมชื่นใจอีกทีนึงครับว่าแท่งนี้นะครับทางใน
สวัสดีค่ะ สวัสดี
Time Frame เอช วัน นะครับเปิดราคาเปิดอยู่ที่เวลา สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาจุดสองเก้า นะครับตอนนี้แท่งเทียนนี้ปิดบนปิดกลางหรือปิดล่างครับ ตอบให้ผมแบบชื่นใจหน่อยครับนักนักเรียนที่มาเรียนกับช่องเรานะครับ
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่าสวัสดีพี่ย่าหน่อยครับ พี่เฮงบอกยังไม่ปิดนะครับอ่า <laughs> พี่ยาย่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ยาย่าด้วยนะครับสวัสดีพี่จีด้วยนะครับผม อ่านะครับ
นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดีคำแนะนำทุกกรณี
มีอีกไหมครับแท่งนี้ปิดอะไรครับ แท่งนี้ปิดอะไรครับมีอีกไหมครับ
มีใครสนใจสินค้า
ยังไม่ครบชั่วโมงแต่ตอนนี้อยู่ด้านบนอ่านะครับหน่อยเปลี่ยน
ก็สอบ ได้แนะนำมัฟแดงนะคะต่อไป
ให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะฮะ <laughs> นะครับให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับ อ่าก็ อย่างที่พี่หน่อยบอกเลยนะครับว่าเราจะเทรดใน time frame เอช วัน นะครับ checklist ข้อที่เจ็ดของสถาบันเนี่ยนะครับบอกว่าเราจะไม่ตัดสินแท่งเทียนที่ยังไม่จบเด็ดขาดนะครับแท่งเทียนที่เห็นปัจจุบันเราจะไม่นำมาวิเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใน
สวัสดีค่ะ
time frame เอช วัน เนี่ยราคาเปิดอยู่ที่ สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดี
น นะครับเขาใช้เวลาประดิษฐ์แท่งเทียนเนี่ยหนึ่งชั่วโมงแสดงว่าแท่งนี้เนี่ยจะจบที่
มีใคร สอบถาม
สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์
อย่างที่บอกนะคะว่ามัฟแดงของเรานะคะราคา
นโอ เคไหมครับ ความหมายของข้อเจ็ดก็คือถ้าเราไปวิเคราะห์แท่งเทียนที่
หนึ่งร้อย ปกติราคาสี่ร้อยเก้าสิบ
ยังไม่จบ อาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ก็เป็นได้
เข้ามาได้เลย
<laughs> นะฮะโอ้โห คนเห็นผีมาเลยนะฮะ อย่างเช่นนี้ นะครับ พึ่งแบบนี้ นะ ระวังไว้ระวังด้วยนะครับ ข้อนี้ก็คือ เราเราจะไม่วิเคราะห์แท่งเทียนนะครับ ที่ยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบรอให้เขาปิดจบก่อนนะ และเราค่อยเข้านะครับนะ ใช้เวลาอีก สามสิบ นาทีในการจบแท่งเทียนเขาอาจจะมาปิดล่างก็ได้ แท่งนี้ปิดอะไรครับ พี่
นะคะพูดคุยเข้ามาได้เลยนะคะยินดีคำแนะนำนะคะมีใครสนใจสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมไหมคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะ
พี่ เดี๋ยวนะ พี่ไก่หรือว่าหรือว่าพี่เองนี่แหละ <laughs> ปิดบนอ่ะที่บอกว่าอ่ะตอนนี้อยู่บนแต่ยังไม่หมดเวลา แต่ถ้าเราเข้าออเดอร์ตรงนี้ไปเข้า B ไปใช่ไหมครับ เข้า B ไป เพราะว่าเห็นว่าอยู่บนใช่ไหมแล้วเราอ่ะคิดว่าเอ้ยยังไง
นะคะกดติดตามเข้ามาได้เลยนะกดติดตามเข้ามาได้เลย
อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยปิดบนอยู่แล้วเข้า B ก่อนเลย นะครับ เข้า B ก่อนเลยแต่ผ่านไปอีก
ได้เลยนะคะสนใจสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมนะคะสอบถามเข้ามาได้เลย
สามสิบนาทีนะครับ
สวัสดีคุณนิกด้วยนะคะสวัสดีคุณนิกด้วยนะ
ฉะนั้นถ้าเวลาที่เขาอยู่เหนือเส้นต่อให้มันเป็นแท่งเขียวไอ้ต่อให้เขาอยู่ใต้เส้น แล้วเขาเป็นแท่งเขียวแบบนี้มันก็มีโอกาสที่เขายังจะลงต่อเพราะเขายังอยู่ใต้เส้น
ใช่ค่ะคุณบอล สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามเข้ามาได้เลย
นะคะฉะนั้นมันต้องใช้องค์ประกอบอันหลายอย่าง อันนี้เรื่องของ อี เอ็ม เอ ใช้เป็นองค์ประกอบดูได้แล้วนะ เมื่อกี้ข้อที่หนึ่ง เทรน ข้อที่สอง อี เอ็ม เอ นะคะ เพิ่งเข้ามาติดตามค่ะ ได้ความรู้มากเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดีคำแนะนำนะพูดคุยกันได้เลยนะคะ
คุณ คุณชายก้อยเหรอคะ คุณหนึ่งอ่านผิดหรือเปล่า นะ ฉะนั้นเวลาเราจะเทรดนะคะ เราไม่ได้ดูทฤษฎีใดทฤษฎีเดียว ไม่ได้ดูเทคนิคใดเทคนิคเดียวแล้วเราเข้า นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นะ คุณหนึ่งคอแห้งแล้วแหละ <chuckles> คอแห้งแล้วแหละนะคะ ขอน้ำชา ขอชาเย็นสักแก้วหนึ่งได้ไหมคะ
นะคะ
อืม
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดี
ใช่ไหมครับ แล้วแท่งนี้ confirm ว่าปิดล่างอีกแท่งหนึ่ง sell ตรงนี้ก็ได้ นะครับ sell ตรงนี้ก็ได้อ่าถ้าเรา sell ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ สมมุติใคร sell เลยนะ แท่งนี้ยังไม่ ที พี หรอกนะฮะ เราจะมา ที พี แท่งนี้เห็นไหม โอเค อ่ามาดูกัน มาดูกันทุกคน
นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดีคำแนะนำ
เราลองมา test กันหน่อยนะครับ แท่งนี้เราเห็นแล้วว่าปิดกลางใช่ไหม
สอบถามเข้ามาได้เลย
แท่งนี้มาปิดล่าง แต่แท่งนี้ดันปิดบน เอาละสิ มาเจอแท่งนี้เราจะทำยังไงดีครับ ปิดบน ปิดกลาง หรือปิดล่าง เอ้ย ขอโทษขอโทษ เรารู้แล้วว่าแท่งนี้ปิดบนแน่ๆถูกไหม แท่งถัดไป buy sell หรือรอครับ <coughs> buy sell หรือรอ นะฮะ มีคน buy มีคนรอ มีคน sell นะครับ ถ้าเป็นวิน วินจะรอ นะฮะสำหรับสำหรับวินนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันอุตส่าห์กลับตัวลงมาแล้วอะแล้วอันเนี้ย confirm ว่าปิดล่างแล้วด้วยนะครับ แต่แท่งนี้มันดันบ่งชี้ว่า เฮ้ย ยังไม่ให้ลงอะ เอาไงดีกวินเชษถ้าเป็นกวินกวินจะรอนะครับ อ่า ดูนะ ถ้าเรา buy ใคร buy ดูนะครับ ใคร buy เป็นยังไงครับ เห็นปะ เนี่ย พอแท่งถัดไป พอแท่งนี้มันบอกว่าจะขึ้นใช่ไหมแท่งนี้ อ้าว
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดีคำแนะนำนะสวัสดีคุณ
ไม่ได้นะครับแท่งนี้ก็ลังเลนะครับ ปิดกลางลงล่าง
โอนะคะ
วินถึงจะเริ่ม sell ในแท่งถัดไปนะครับ
ใครที่เข้ามาแล้วมาพูด
แท่งถัดไปคือวินจะ
คุยกันได้เลย
sell แท่งนี้ แท่งนี้ก็ปิดกลางอีก เห็นปะ ถ้าเรา sell แท่งนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้น ที พี เช่นเดียวกัน เห็นปะนะครับ เล่นยาก อันนี้บอกเลยว่าจังหวะนี้เล่นยากนะครับเพราะว่า
นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดีคำแนะนำ
อันนี้คือกับกลืนกินกับตัวนะครับ แท่งนี้ปิดล่าง confirm แล้วว่าจะกลับตัว แท่งนี้ดันบอกว่าไม่เอาฉันจะขึ้น
นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะทุกคนนะมาพูดคุยกันได้เลย
นะครับแท่งนี้บอกว่าเอางี้อย่าเพิ่งทะเลาะกัน รอไปก่อน แท่งนี้เลยลงเลยจ้า ป้าง แล้วก็ปิดกลางนะครับ อันนี้ก็ปิดกลาง ปิดกลางหมดเลย แต่ไม่ว่าจะเป็นการปิดกลางถ้าเราไม่รอนะครับ เรา sell สั้นๆร้อยจุดยังไงมันก็ดีดลงมาอยู่แล้วนะครับ แล้วเด้งขึ้นมาตรงนี้ มีโอกาส ที พี เช่นเดียวกัน เนาะ <coughs> อ่ะไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมครับ วันนี้เน้นตัวอย่างเนาะ เราจะได้รู้ว่าเราควรจะเทรดในทิศทางไหนดี เดี๋ยวขออนุญาตหาตัวอย่างก่อน <coughs> อ๋อย
นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามเข้ามาได้
ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เรากำลังฝึกในการเทรดสั้นนะ
ยินดีคำแนะนำทุกคนเลย
เราออกออเดอร์ไปแล้วสมมุตินะ ถ้าเรา buy แล้วแท่งถัดไปมันปิด มันปิดจบสีแดงนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราจะขาดทุนนะ มันมีโอกาสที่เราจะทำกำไรได้นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น แท่งสีเขียวแท่งนี้ ขจีมากนะครับ ถ้าเราเจอแท่งนี้สมมุติตอนนี้ปิดตัว สิบโมงเป๊ะนะครับปิดแบบนี้ออกออเดอร์อะไรดี
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดีคำแนะนำทุกคนเลยนะคะมาพูดคุยกันได้นะ
นะฮะ อ่า มีคนรอด้วย เขียวขนาดนี้นะครับ buy ได้ไหมนะฮะ เป็นวินวิน buy นะ เขียวขนาดนี้นะครับ ปั๊บ buy เสร็จปุ๊บ แท่งนี้นะครับ ปิด doji นะครับ จริงๆเป็น pin bar นะ ขึ้นต่อนะครับ buy เห็นไหม ที พี ละ โอเคเนาะ ทุกคนครับ วินอยากให้จำ pattern นี้ไว้นะครับ ทุกคนแคปหน้าจอไว้ก็ได้ ถ้าเราเจอแท่งสีเขียวขจีแท่งนี้ แล้วมี doji เกิดขึ้น ไม่ว่าแท่งนี้จะเป็นสีเขียวหรือสีแดงนะครับ นะครับ ตามด้วยแท่งสีเขียวขจีอีกหนึ่งแท่งแบบนี้ มีแนวโน้มมากๆเลยว่าแท่งถัดไปขึ้นต่อครับ เราจะเจอแบบนี้บ่อยมาก pattern นี้นะ ถ้าเราเจอแท่งสีเขียวแท่งนี้ อ่ะ เดี๋ยววินแคปหน้าจอให้นะครับ ถ้าเราเจอ pattern นี้ แบบนี้นะ โอเค เขียว doji แล้วก็เขียวนะครับ มีโอกาสมากๆเลยที่จะขึ้นต่อ โอเคนะ มีโอกาสมากๆเลยที่จะขึ้นต่อนะครับ เจอบ่อยนะครับ ในทางกลับกันครับถ้าเราเจอ
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดีคำแนะนำนะคะสอบถามคูปองพูดคุยได้เลยนะคะ
แดง doji แล้วก็แดงนะครับมีโอกาสมากๆเลยที่แท่งถัดไปจะนะครับ
ให้กดรับคูปองได้เลยนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะสวัสดีค่ะ
ลงต่อ แคปไว้นะขึ้นต่อมีแนวโน้มนะครับ
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะถ้าทำได้ทำถึงสิบนะคะ
เห็นบ่อยมาก pattern แบบนี้เราเจอบ่อยมากนะครับ แคปไว้นะ pattern นี้แคปไว้นะครับ ทุกครั้งที่คุณแคปหน้าจอคุณจะได้ ไอ ดี ไลน์ ผมไปด้วยนะครับ
นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะยินดีคำแนะนำนะ
มีคำถามอยากเรียนสดอยากเรียนออนไลน์
มาสแดงนะคะราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะ
อยากเข้ากลุ่มทักหาวินได้ทุกกรณี ยกเว้นทักมายืมตังค์นะครับ นอกจากจะไม่ให้แล้วเราก็จะมีการนะฮะ จุดๆๆกลับไปด้วย <laughs> โอเค พูดเล่นนะครับ ไม่มีใครกล้าทักมายืมตังค์วินแน่นอนนะครับ เพราะวินค่อนข้างชัดเจนว่าจะรักแค่ไหนก็ไม่ให้ยืมครับ อันนี้เรื่องจริงนะ จะรักแค่ไหนก็ไม่ให้ยืมครับ อยากกินข้าวพาไปเลี้ยงได้นะครับ นะ อ่ะ แคปแล้วนะ เดี๋ยววินจะพาไปดูตัวอย่างนะครับ pattern แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆนะทุกคน <laughs> เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมครับ อ่ะ ให้แคปแบบนี้เลย ทุกคนดูนะ ให้แคปแบบแบบนี้เลย pattern นี้เมื่อกี้เพิ่งแคปไปถูกต้องไหม นะครับ เห็นป่ะ พอมาเกิด pattern นี้แท่งนี้ขึ้นต่อ เช่นเดียวกันครับทุกคน มาเจอ pattern เดียวกันเลย แต่เป็นสีแดง ถูกไหม เพิ่งพูดไปหยกๆเลยนะครับ เนี่ย เจอ pattern นี้นะครับ แดง doji แล้วก็แดงมีโอกาสลงต่อ แม้ว่ามันจะลงต่อสั้นๆ แต่มันก็ลง อ่ะ แคปไว้เลยครับ เจอแบบนี้ขึ้นต่อ เจอแบบนี้ลงต่อครับ แคปยังครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ใครแคปกดเลขหนึ่งฮะ แคปไว้เก็บไว้นะ เจอ pattern แบบนี้เราเดาได้เลยนะครับ มีโอกาส ที พี ใช้คำว่ามีโอกาส ที พี นะ มีโอกาสนะ โอเค เห็นไหม <coughs> มีโอกาส ที พี ไปดูอีกนะฮะ เจอบ่อยครับ เดี๋ยวให้ดู
นะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดีคำแนะนำนะคะพูดคุยกันได้นะ
เห็นไหม ทุกคน แดง โดจิ
กดติดตามเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนนะตัวนี้นะคะที่ปอยบอกว่าราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะคะจากปกติราคาสี่ร้อย
แดงเห็นไหม แดงโดจิแดงแล้วก็แท่งถัดไปครับพอเรา sell ตรงนี้อาจจะดีขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงมาต่อ เห็นปะ
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะพูดคุยเข้ามาได้เลย
อย่างนี้เป็นต้น เห็นไหม pattern นี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ อยากให้ไปดูอีกทีหนึ่ง ขอขอหาตัวอย่างก่อนนะครับ มันเจอบ่อยมาก ช่วงนี้ยิ่งเจอบ่อยครับ ไม่รู้ทำไม เจอบ่อยบ่อย
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดีคำแนะนำทุกกรณี
อ่า อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่โทษที
กันได้เลยนะข้อสอบกลุ่มเขาวินด้าแนะนำให้
วันนี้วันนี้ขอยกตัวอย่างเยอะหน่อยนะครับทุกคนจะได้เห็นภาพเนาะ
ค่ะมาพูดคุยกันได้เลย
มันจะได้แบบเออชัดเจนนะครับ <coughs> จริงๆอันนี้ก็ได้นะทุกคนเห็นไหมเขียวแล้วก็เขียวเล็กนะครับแล้วก็เขียวไปต่อนะครับไปต่อเห็นนะ
นะคะกดติดตามเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะสวัสดีค่ะคุณแพรวนะคะ คุณแพรวสนใจสินค้าตัวไหนพิเศษไหมคะสอบถามเข้ามาได้เลย
นะครับ อันนี้เขียวแดงเขียวแต่อันนี้ไม่ไปต่อนะครับเพราะว่าเขียวนี้นิดเดียวสองเขียวนี้มันแตกต่างกันเหลือเกินนะครับ
กดติดตามเข้ามาได้เลย สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเราห่าง ไกลกันเหลือเกิน อ่ะไม่เอานะ pattern จบไปก่อนวินอยากให้ฝึกการปิดบนปิดกลางปิดล่างอีกนะครับอ่ะเดี๋ยววินถอยหลังกลับไปให้ครับ ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ เมื่อเราเจอแท่งสีเขียวแท่งนี้นะครับ แท่งถัดไปเราจะออกออเดอร์อะไรครับ บี เอส หรือรอครับ
ยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะมาพูดคุยกันได้นะคะ
ใครทักไลน์วินมานะครับเดี๋ยววินตอบนะลงไลฟ์ตอบแน่นอนนะครับตอนนี้เห็นละมีคนทักมานะครับ นะมีคนทักมาละนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอลงไลฟ์แล้วเดี๋ยววินตอบนะ โอเค buy sell รอนะครับมีคนรอนะคนที่ตอบรอบอกเลยว่า อันนี้นะในมุมของวินนะครับดีครับดีแปลว่าไม่โลภ ไม่หัวร้อนไม่ใจร้อนนะครับเพราะคนที่ตอบรอเพราะอะไรครับคุณเห็นว่ามันกำลังไปที่ทางขาลงใช่ปะมันทุบลงถูกไหม แต่นะฮะตรงเนี้ยนะครับมันพยายามกลับตัวขึ้นไปใช่ปะ แท่งเทียนมากกว่าแท่งสีแดงละแล้วแท่งนี้คืนกินไปอีกถ้าเรามองมองภาพรวมทุกข้อนะ
พี่บอลเหรอ
อันนี้เราพูดถึงแค่สองข้อเองเราก็เลยตอบไม่ถูกนะครับไม่ใช่ตอบไม่ถูกเราก็เลยตอบได้ตามที่แท่งเทียนแค่นั้นเองถ้าเป็นวินถ้าเราเจอแบบนี้แบบแบบนี้วิน buy
เราจะไปเข้าข้างล่างนะ ทุกคนต่อไปก็มีแบบว่าเป็นลูกอ่อนอะไรไม่มี
นะครับพอ buy นะครับแท่งนี้โอ้โห confirm อีกเลยว่าปิดบนแน่นอนถูกไหมถ้าปิดบน
เราจะไปเข้าข้างล่าง สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะยินดีเข้า
ถ้าเรา buy เสร็จปุ๊บก็ขึ้นเห็นไหมครับ
เข้าได้เลยนะพูดคุยเข้ามาได้เลยนะคะ
อ่ะทุกคน
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
confirm แล้วว่าขึ้นขึ้น แท่งนี้สีเขียวแท่งนี้ จบแท่งนี้ออกออเดอร์อะไรครับ ไม่รู้นะว่ามันจะขึ้นต่อหรือเปล่าวินจำไม่ได้เพราะว่าวินสไลด์แล้ววินมั่วๆเลย อ่ะใครจะ buy พิมพ์ B ใครจะ S พิมพ์ S นะฮะใครจะรอพิมพ์รอ นะฮะโอ้โหทุกคน buy ใช่ไหมครับ buy ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นแต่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  อ่าฮะฮะ ที พี ครับ แต่ใช้เวลาหลายชั่วโมงนิดนึง <laughs> เออเนี่ยขึ้นนะทุกคนปั๊บปั๊บย่อ
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเรามีคำแนะนำทุกกรณี
แล้วก็ขึ้นนะครับ แล้วก็ sideway ปั๊บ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  แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ขออีกหนึ่งออเดอร์ครับ เจอ buy เออไม่ใช่เจอ buy เจอสีเขียวแท่งนี้อีกแล้ว ปิดบนอีกแล้ว buy sell หรือรอครับ อ่า ตอบกันมา ตอบกันมา
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่มีคำแนะนำนะคะ
เอ่อพี่วันนี้พี่จะไม่เทรดเลยเหรอครับ <laughs> เหมือนรอทุกออเดอร์เลยอะ
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะข้อสอบถูกขอบด้านอาจารย์แนะนำมาเป็นกรณีนะคะมาพูดคุยกันได้เลย
ไม่เทรดเลยเหรอ คนตอบรอมีมีหลายคนตอบรอแบบ รอทุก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 อันเลย
มีใครสนใจสินค้าอะไรเพิ่มเติมไหมคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
นะครับอ่าถ้าเป็น win นะ win ก็จะ buy ครับ ดูซิว่า win จะเสียไหมไม้นี้
กดติดตามได้เลย
ปั๊ บ ปั๊บ ที พี จ้า เห็นปะ โอเค นี่คือการวิเคราะห์นะครับ แท่งเทียนว่าปิดบน ปิดกลาง ปิดล่าง เราเห็นแล้วว่ามันยังไง ถ้าเราเจอในทิศทางขาขึ้นอยู่แล้ว แล้วปิดบนด้วยนะครับ ให้เราเน้นออกออเดอร์ฝั่ง buy นะครับ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นแล้วมีการปิดล่างแท่งแรกนะครับ ให้รอก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจเทรดเนาะ จนกว่าจะมีแท่ง confirm ว่าโอเค แท่งต่อไปลง แท่งต่อไปยังลงอีก อันเนี้ยยังสามารถเทรดทำกำไรได้ หุยอาจารย์ เนี่ยพอแท่งแรกมันปิดล่าง แท่งที่สองปิดล่าง confirm อ่ะ ทำไมเราไม่ sell ตั้งแต่แรกอาจารย์ เราได้ราคาดี อย่างที่บอกนะครับว่า อ่ะ ยกตัวอย่างนะ สำหรับคนที่รอเมื่อกี้เห็นปะ
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่มีคำแนะนำนะคะมีใครสนใจสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมไหมคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
แท่งนี้คุณไม่เทรด แท่งนี้คุณก็ไม่เทรดแท่งนี้คุณเทรด เห็นปะ
ข้อสอบถูกขอบด้านนะคะรับ
คุณก็ได้ทีพีร้อยจุดสองร้อยจุดอยู่ดี
เป็นนะคะมาพูดคุยกันได้เลย
คุณรอรอรอ คุณบอกว่าแท่งเนี้ยคุณเทรด เห็นปะ แล้วคุณเก็บ ที พี ร้อยจุด
เข้ามาได้เลยนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะ
คุณก็ทีพีร้อยจุดสองร้อยจุดอยู่ดีเราไม่ได้เทรดยาวนะครับ ถ้าเทรดยาวเราได้ออเดอร์ buy ตอนต้นเทรน มันได้กำไรเยอะ ใช่ไหม เช่น อ่ะ ตอนเนี้ย พอมันลงมาปึ้ง เปลี่ยนทิศทางละ จะขึ้นละ อ่ะ แท่งนี้ confirm ละ แล้วเรา buy ตรงนี้ โอเค run trend ไปพันจุด มันจะได้ราคาดี ใช่ แต่ถ้าเทรดสั้นไม่ต้องรอครับ หมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นแท่งไหน เราก็เก็บแค่ร้อยจุด สองร้อยจุดอยู่ดี
นะคะ
ถูกต้องไหมครับ
กดติดตามเข้ามาได้เลยนะคะกดติดตามได้เลยนะมีคำแนะนำทุกกรณี
เคสก่อนหน้า หมายถึงเคสนี้ใช่ไหม อ่า ถ้าเรา buy ตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเราตั้ง
ข้อสอบถูกของด้านนะคะหลุดมือ
เอส แอลสามร้อย จุดไปดูกันว่าเราจะ
มีคนบอกนะคะลองส่งมาแชร์ดูนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะ
เอสแอลไหม นะครับ buy ปั้งนะฮะ
โหลดมาที่ test ยังไม่ได้โหลดมาเลยครับโค้ชโอมครับ <laughs> พี่โอมครับ ขอเสียงใหม่ เสียงใหม่ที่โหลดมาที test test เสียงใหม่ที่โหลดมา ยังไม่โหลดเลยครับพี่ ใช้ใจเรื่องที่ที่ที่เป็นเอฟเฟกต์ใช่ไหมครับพี่ <laughs> คุยกับคุยกันเองแล้วตอนนี้
เพราะว่าเราสร้างยอดดาวน์โหลดช่วยเขาไว้เยอะแอปเขาช่วยขายแอปเขาขายให้นะครับเรื่องที่น่าตื่นเต้นคืออะไรรู้ไหม
มี พูดคุยได้นะคะกดติดตามนะคะรวมถึง
เราสามารถกดถอนเงินได้ทุกวัน
ก็นี่นะคะเป็นคูปอง
และเป็นระบบการถอนเงินที่เรียกว่า real time
นะคะ
เคลียร์ไหมครับ คือยังไงรู้ไหม
กดคูปองได้เลย
ถอนปุ๊บเข้าปั๊บทันที ไม่เกิน สอง นาทีคล้ายๆกับ TikTok Shop เลยนะ
สอบถามเข้ามาได้เลย
เป็นระบบคล้ายๆกัน แต่เขาจะหักภาษีเรา สามเปอร์เซ็นต์เนื่องจากเขาทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย สวัสดีครับพี่อุ๊อุ๊ใช่ไหมครับ จ่ายภาษีสวัสดีพี่ทิติรัตน์นะจ่ายภาษีถูกต้อง มีคนดาวน์โหลด ห้าสิบเจ็ด คนแล้วสุดยอดมากๆครับพี่นัน
ให้แน่นๆ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าทุกคนไม่ปูมันให้แน่นน่ะ มันจะไปต่อยอดเรื่องอื่นไม่ได้เลยค่ะ อันเนี้ยพูดตรงๆ มันต่อยอดเรื่องอื่นไม่ได้เลย เพราะว่าเส้น เอ็ม เอ ที่วันเนี้ยเราจะมาแชร์ความรู้กัน มันก็เป็นหัวข้อย่อย หรือหนึ่ง subset นะคะ ย่อยนะคะ หรือหัวข้อย่อยนั่นแหละ ของเรื่องแนวรับแนวต้าน นั่นเอง เออ แนวรับแนวต้านนั่นเอง ใครที่ดูแนวรับแนวต้านไม่เป็น มีเหมือนกันค่ะ สำหรับพื้นฐานหลักอันนี้นะ แนวรับแนวต้าน เราจะมีในคลาสสอนสด ซึ่งป๊อปจะเป็นคนสอนดำเนินรายการเองนะคะ คลาสสอนสดที่กรุงเทพนะคะ ที่สามย่านก็ทักแอดมินไปได้เลย วันอาทิตย์นี้นะ ตอนบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนั่นเองนะคะ ก็ทักแอดมินไปได้เลยเหมือนเดิม เออ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าทุกคนเลือกหัวข้อ เอ็ม เอ ที่จะให้ป๊อปแชร์ความรู้กับทุกคนนั้น ป๊อปต้องบอกก่อนนะ เอ็ม เอ อยู่หนึ่งในหัวข้อหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวข้อย่อยแล้วกันนะคะ ของแนวรับแนวต้านค่ะ ทุกคนมีความรู้พื้นฐานแนวรับแนวต้านหรือยังล่ะ ที่จะให้ป๊อปแชร์เรื่อง เอ็ม เอ อ่ะ มีแล้วหรือยัง มีแล้วหรือยังเอ่ย เออ คุณบุรีบอกว่าว่าไม่มีข่าววิ่ง สองพัน จุดไปแล้ว วันนี้น้องน่าจะนอนไหมครับนะคะ ตอนช่วงเช้าๆค่ะ เอาเป็นว่าตอนช่วงเช้าๆเนี่ยน้องเขาก็จะนอนแต่อาจจะมีการไซด์เวย์ดีดกลับขึ้นไปหาโซนเดิมจากที่เขาลงมาเมื่อวานนั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะกลับขึ้นไปก่อน แล้วเดี๋ยวประมาณช่วงดึกๆ คืนนี้ไม่มีข่าวเนาะ เขาก็อาจจะไซด์เวย์หรืออาจจะมีการล่วงลงมาก็ได้ ถ้ามีข่าวนอกตารางนะคะ แต่ จากสถิติแล้วเนี่ย ตอนช่วง ก่อนช่วงข่าวเฟดเนี่ย ช่วงเช้าเนี่ยจะมีการดีดขึ้นไปก่อน แล้วไซด์เวย์ค่ะ จบนะ เออ ใครที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลสถิติเนี่ย มาคุยกับป๊อปได้ มาถามป๊อปได้นะคะ หรือว่าจะมาเป็นสมาชิกก็ได้ค่ะ เพราะว่า ถ้าใครที่เป็นสมาชิกนะ ทุกคนก็จะงงว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ ป๊อปบอกเลยค่ะ ชุดข้อมูลที่เราอาจจะไม่เคยได้จากที่ไหน เพราะป๊อปเก็บไว้หมดเลย แต่ละเดือนเป็นยังไง แต่ละช่วงเวลาเป็นยังไงนะคะ มันก็จะได้มีประโยชน์กับทุกคนมากยิ่งขึ้น นั่นแหละ แต่ให้ทุกคนไปลองคลาสฟรี พูดได้ไหม ไปลองคลาสทดลองก่อนได้นะคะ เราจะได้แบบว่า เฮ้ย ลองดูก่อนซิว่าแบบ เฮ้ย เรียนไปแล้วมันเข้าใจง่ายไหม มันอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วทุกคนจะตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งนะ โอเคไหม อ่ะ ป๊อปไปต่อนะคะ ป๊อปไปต่อนะ เมื่อกี้นี้เส้น เอ็ม เอ ไป เราไปดูกันต่อ เอ็ม เอ ที่ทุกคนใช้กันเนี่ย เรา อ่ะ มัน มันจะมาจากตัวเส้นแนวรับแนวต้าน แต่เมื่อกี้ที่ป๊อปบอกทุกคนแหละว่าทุกคนใช้แนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นแล้วหรือยัง วิเคราะห์แนวรับแนวต้านเป็นไหม แต่ถ้าใครที่ไม่